อะไรอะไรอะไร ครับผมผมต้องปกป้อง
งั้นคุณเล่าต่อเลยครับ
ครับผมคือ แล้วทีนี้ครูสอนเต้นนะครับด่าพวกเราเป็น
อ๋อ ยังเลยไหม
ยังครับผมก็
พี่คิมเดี๋ยวก่อน
จะเก็บทุกเม็ดเลยใช่ไหมครับผมก็ด่าว่าไอไอไอนะครับผมครับผม
ให้เรา
อ๋อ
ไอเอ้ยเล่นอะไรกันเอ
บัฟไอ้บัฟไอ้บัฟอะไรใช่ไหม
ไอ้บัฟโลอะไรอย่างเงี้ย
้ยผม ไอ้บัฟนะครับก็เลยเป็นที่มาของแก๊ง Buff Four ครับ
ซึ่งย่อมาจากเต็มๆว่าโอ้โห
บัฟฟาโล
buffalo แปลว่าวัว
แปลว่าวัวครับผม ฮะ
<laughs>
บัวครับ
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นแก๊งพวกนั้นพวกเราแก๊งบัฟหรือเรียกง่ายๆว่าแก๊ง
บัฟโฟครับ
ครับผม
บัฟโฟ
แกงบัฟโฟครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
แก๊งไอครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าพวกเราก็เลยกลายเป็น Buff Four ขึ้นมาใช่ไหม
ครับผมใช่ฮะ
แล้วจริงๆ นอกเหนือจากความเป็น Buff Four ของพวกเราเนี่ยนะครับผมเรายังมีหนึ่งเพลงใหม่ที่เพิ่งออกคลอดออกมาด้วยนะครับผม
ทอดออกมาเลยครับ
อ่าใครได้ฟังแล้วบ้างครับผมเพลงใหม่ของ
ใช่
เพลงใหม่ของบัฟโฟพูดผิดนะครับปากรัว
นี่ เพลงแรกเลยแหละ
ปากรัวครับ
<laughs> เพลงแรกของเรานะครับ ซึ่งไม่ไม่ไม่เคยได้ไป เปิดตัวชัดๆ เจนๆ แบบเวทีใหญ่แบบนี้ที่ไหนนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะครับผมซึ่งเพลง
ครับผม
Buff Four เนี่ยต้องเท้าความนิดนึงว่าความหมายลักษณะของเพลงเนี่ยเป็นยังไงครับคุณบอมแบม
คือจะบ่งบอกถึงตัวตนของพวกเราสี่คนครับผมว่าเป็นยังไงในเพลงครับ
เรียกง่ายว่า
ง่ายๆแล้ว
ค่อนข้างที่จะหลง